สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี พลอยใสเพชรยนต์ทุกท่านนะคะ กลับมาพบเจอกันอีกเช่นเคยที่ช่อง Youtube พลอยใสรถสวยรีวิว ก่อนรับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้พลอยใสด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆนะคะ แล้วก็รถสวยๆนะคะสำหรับวันนี้เลยอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรี กรุงเทพมหานครนะคะ มาอัปเดตรถเข้าใหม่ให้พี่ๆน้องๆได้ดูกันเลยนะคะ เป็นรถราคาดีราคาถูกเหมือนเดิมนะคะ เป็นรถบ้านนะคะ รถตลาดนะคะ ใครที่อยากได้ไว้ใช้ขับทำงานนะคะ หรือว่าขับกลับบ้านขับไปไหนมาไหนคนเดียวนะคะ แล้วก็อยากได้ผ่อนถูกๆเนี่ยพลอยใสแนะนำเลยนะคะสำหรับด้านหน้านี้นะคะ เป็นตัว Toyota Vios หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันสิบสาม นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบสาม ที่เลขไมล์เพียง หนึ่งแสนสามหมื่น โลเท่านั้นเองนะคะ ต้องบอกเลยว่าไมล์น้อยมาก ที่สำคัญราคาไม่แพงอีกด้วยนะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ คันนี้ราคา สองแสนแปดหมื่นห้าพัน ผ่อนเริ่มต้นที่ สี่พัน ถึง ห้าพัน นะคะ รายได้ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไปก็สามารถเช่าซื้อได้นะคะ และเท่านั้นยังไม่พอนะคะ ใครที่เครดิตดีนะคะ สามารถออกรถ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะคะ แถมได้รับโปรขับฟรี เก้าสิบ วันอีกด้วยนะคะ ผ่อนนานสูงสุด แปดสิบสี่ งวด เจ็ด ปีกันไปเลยนะคะ พร้อมดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดนะคะ เงื่อนไขรายละเอียดเดี๋ยวเราสามารถนำมาคุยกันอีกทีได้นะคะเดี๋ยววันนี้จะพาไปชมนะคะ รายละเอียดรอบคันของเจ้าตัว Vios คันนี้เลยนะคะ ว่าเขามีออปชันอะไรมาให้เราบ้างนะคะ จะคุ้มค่าไหมถ้าเราจะต้องเสียเงินซื้อมานะคะ เริ่มจากกระจังหน้าเลยนะคะสำหรับโฉมนี้นะคะ เป็นโฉม Vios หน้าหมูนั่นเองนะคะ ที่หลายๆคนรู้จักกันนะคะ สภาพนะคะ ใหม่สภาพดีนะคะ รถไม่เคยพลิกคว่ำจมน้ำหรือชนหนักมาสำหรับกระจังหน้านะคะ เป็นกระจังหน้าโครเมียมสีเส้นแบบนี้เลย ตัดด้วยโลโก้สัญลักษณ์แบรนด์หลักตรงกลางนะคะ ซึ่งตัวรุ่นของเขาตัวแบรนด์ของเขา ซึ่งหลายๆคนเป็นที่นิยมที่รู้จักกันอยู่แล้วนะคะ มาพร้อมกับหมายเลขทะเบียน หนึ่ง กย เจ็ดสามหก กรุงเทพมหานคร รถคันนี้จะได้เป็นป้ายทะเบียนเลขสามตัวแบบนี้ไปเลยนะคะ มาพร้อมกับไฟหน้า multi reflector นะคะ สภาพหลอดไฟยังถือว่าไม่เก่าไม่เหลืองมากนะคะ กับเทียบราคาเทียบกับปีรถแล้วนะคะ ถือว่าเจ้าของเดิมนะคะ ใช้งานดูแลรักษามาอย่างดีเลยทีเดียวนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกหนึ่งคู่ล่างติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้งานได้ปกติเลย ด้านข้างตัวรถไม่มีรอยแก้มบุ๋มไม่มีรอยลักยิ้มนะคะ เพราะว่ารถเราไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำมานะคะ ไม่เคยกลับสี ไม่เคยตัดต่อตัวรถ และไม่เคยกรอไมล์อย่างแน่นอน มาดูในส่วนของตัวล้อกันเลยนะคะสำหรับด้านล้อคันนี้ได้เป็นล้อแม็กแท้เดิมโรงงานนะคะ หัวน็อตสี่รูนะคะ เป็นของแท้เดิมตรงรุ่นเลยนะคะ ซึ่งแน่นอนของแท้ของเดิมแข็งแรงและทนทานนะคะ สำหรับคันนี้นะคะนี่เลยสภาพยางนะคะ ยังถือว่าใหม่อยู่เลยนะคะ ได้เป็นยางปี สองพันสิบหก นะคะ อันนี้นะคะดอกยางยังอยู่แน่นๆนะคะ เพราะว่าใช้งานมาน้อย สะพานยางก็ยังลึกๆนะคะ แต่ว่าถ้าหากพี่ๆคนไหนอยากได้ยางที่ปีใหม่ขึ้นกว่าเดิมนะคะ ก็สามารถแจ้งพลอยใสได้เลยนะคะ เดี๋ยวจัดการเปลี่ยนให้เรียบร้อยเลย โลโก้มาครบนะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวจะอยู่ในส่วนของด้านแก้มตัวรถนะคะ รุ่นนี้โฉมนี้ ด้านบนนะคะ กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ มาพร้อมกับคิ้วกันสาดรอบคันนะคะ เป็นของเดิมแท้นะคะ ตรงรุ่น แล้วก็ตัวกระจกรถนะคะ เป็นกระจกแท้เดิมนะคะ ไม่เคยแตกไม่เคยเปลี่ยน นะคะ อันนี้ก็สามารถตรวจสอบได้เลยนะคะ พี่ๆสามารถนำสำเนาเล่มไปตรวจสอบได้ทุกคันนะคะ รถของเราวารันตีศูนย์ให้ทุกคันเลย นะคะ หากพบเจอนะคะ มีหมกเม็ดย้อมแมวนะคะ เรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนเลย อ่า ต่อมานะคะ ด้านท้ายนะคะ ซึ่งไฟท้ายของเขานะคะ เป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วนะคะโฉมหน้านี้เพิ่มเติมนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ติดตั้งเซ็นเซอร์หลังมาให้ด้วยนะคะ สองจุด เราไม่ต้องไปเสียเงินเพิ่มหลายพันนะคะ ประหยัดงบไปได้อีกนะคะ อันนี้ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้ว อ่า ตกแต่งไฟทับทิมด้านล่างสวยงามนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามมีมาครบโลโก้ชัดเจนนะคะ ครบทุกตัวนะคะ นี่เลย เดี๋ยวไปดูด้านในกันนะคะสำหรับภายในคันนี้นะคะ จะเป็นสีเบจสีครีมนะคะ ตัดกับสีตัวรถได้สวยงามนะคะ คันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่ายังไม่ได้ติดฟิล์มให้นะคะ คันนี้ไม่ได้ติดฟิล์มมานะคะ ถ้าใครอยากได้กระซิบบอกพลอยใสได้เลย จัดให้เลยนะคะ แผงสวิตช์ควบคุมนะคะ ก็จะอยู่ในส่วนของแผงประตูทั้งหมดเลยนะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ ไม่มีชำรุดไม่มีเสีย เข้ามาดูด้านในกันนะคะ ตรงนี้ก่อนเลย ตัวแอร์ของเขานะคะ จะได้เป็นตัวแอร์ที่สามารถปรับได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลย และที่สำคัญนะคะ ใช้งานได้ง่ายมากๆนะคะ เพียงแค่ อ่ะเราเปิดแบบนี้นะคะ ต้องการปรับไปทิศทางไหนนะคะ สามารถปรับได้เลย เวลาปิดก็ แค่นี้เองนะคะ ตรงนี้ก็จะมีที่วางแก้วน้ำให้ด้วยนะคะ สามารถเปิดออกมาแล้วก็วางแก้วน้ำได้เลย ขณะที่เรากำลังขับรถหรือใช้งานอยู่นะคะ แล้วก็ตรงนี้เลยนะคะ ตัวปรับกระจกมองข้างนะคะ เป็นปรับแบบออโต้เรียบร้อยนะคะ เป็นปรับไฟฟ้าเรียบร้อย สามารถปรับได้จากในรถเลย ไม่ต้องลงไปปรับเองนะคะ สำหรับพวงมาลัยนะคะ ได้มาเป็นพวงมาลัยแบบสามก้านธรรมดาเลยนะคะ มีแอร์แบ็กให้นะคะสองจุด แล้วก็คอนโซลหน้าจอต่างๆนะคะ หน้าจอเรือนไมล์นะคะ ของเขาจะอยู่ในส่วนของตรงกลางของตัวรถเลยนะคะ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีนะคะ ที่สามารถช่วยเราเวลาขณะขณะที่เราใช้งานรถอยู่นะคะ ไม่เกะกะตรงนี้นะคะ เหมาะกับผู้หญิงนะคะที่อยากได้รถไปใช้เองสักคันนะคะ ขับไม่ค่อยแข็งอะไรเงี้ยก็ขับคันเล็กๆกระทัดรัดไปก่อนเนาะ ผ่อนถูกๆสำหรับชุดเครื่องเสียงนะคะ มาพร้อมกับวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ สามารถเสียบใส่แผ่น ซี ดี ได้นะคะ แล้วก็ด้านล่างนี้เลยนะคะ เป็นตัว แอร์แบบระบบ แอร์ Analog นะคะ ถัดลงมาอีกนะคะ เราก็จะเจอในส่วนของเกียร์นะคะ ที่เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนั่นเองนะคะ อ่า ตรงนี้นะคะ สามารถเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะ สามารถเชื่อมต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ได้ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็มีปิดไว้นี่ แล้วก็ตัวปรับระดับไฟนะคะ สามารถปรับได้เลย คันนี้นะคะ เขาจะได้มาเป็นเบาะผ้านะคะ สีครีมหรือสีเบจนั่นเองนะคะ สภาพเบาะไม่มีการขาด ไม่มีการยับ ไม่มีการยุ่ยนะคะ ไม่บอบไม่ช้ำเลย คันนี้ได้รถสภาพดีแน่นอน พลอยใส่วารันตีให้เลย สำหรับด้านล่างนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นที่เปิดฝาถังน้ำมัน แล้วก็ที่เปิดฝาท้าย ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูด้านท้ายกัน ส่วนฝากระโปรงหน้านะคะ เราจะเปิดตรงนี้เลย ปึ๊บ แค่นี้นะคะ ตัวฝากระโปรงด้านหน้าจะเปิดขึ้นมาเด้งขึ้นมาเลย อ่ะ มาดูพื้นที่ด้านหลังกันสักนิดหนึ่ง นี่เลยนะคะ สำหรับพื้นที่ผู้นั่งผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็ต้องถือว่าไม่แคบจนเกินไปนะคะ เป็นรถที่กระทัดรัดก็จริงนะคะ แต่เข้ามาภายในเนี่ย ลูกค้าพี่ๆทุกท่านนะคะ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะแคบเกินไปนะคะ มันไม่แคบเกินไปแน่นอนนะคะ สำหรับใครที่ไม่ได้มีครอบครัวใหญ่นะคะ หรือใช้งานคนเดียวไปกับเที่ยวกับเพื่อนอย่างเงี้ย อันนี้ได้สบายเลยนะคะ ไปไหนมาไหนไวด้วยนะคะ แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยก็ไม่ถือว่าเล็กไม่ถือว่าใหญ่จนเกินไปนะคะ เดี๋ยวมาดูพื้นที่เก็บของด้านหลังกัน สำหรับพื้นที่เก็บของด้านหลังต้องบอกเลยว่าให้มาไม่น้อยหน้าใครเลยนะคะ สามารถบรรจุของได้เยอะพอสมควรนะคะ เวลา เวลาเราไปช้อปปิ้งหรือไปไหนอย่างเงี้ยนะคะ ก็หมดกังวลได้เลยนะคะ คันนี้ก็ไม่แพ้ใครเช่นเดียวกัน มาดูด้านล่างเลย อ่า สำหรับด้านล่างนะคะ ก็จะมีที่เก็บ อ่ายางอะไหล่สำรองให้นะคะ ด้านล่าง แล้วก็ตัวแม่แรงนะคะ ชุดแม่แรงอ่าถุงเครื่องมือนะคะ อันนี้น่าจะมีเซลล์น่าจะเอาออกมาแล้วไม่ได้เก็บนะคะ ปล่อยไป ต่อมานะคะ ในส่วนของฝาท้ายนะคะ หัวน็อตทุกตัวนะคะ ไม่มีการไขไม่มีการงัดแงะใดๆทั้งสิ้นนะคะ เป็นฝาแท้เดิมโรงงานโลโก้ชัดเจนนะคะ หัวน็อตไม่มีการไขไม่มีการงัดแงะ ไม่มีขยับนะคะ อันนี้เลย ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กัน
นะคะเดี๋ยว
นี่เลยนะคะ สภาพเครื่องยนต์นะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ นะคะ คือตัวเครื่องนะคะ เร็วแรงประหยัดน้ำมันนะคะ ไม่ค่อยมีปัญหาจุกจิกกวนใจสักเท่าไหร่ ตัวเครื่องไม่มีน้ำมันไม่มีเยิ้มนะคะ พี่ๆดูได้เลย ส่วนน็อตหัวน็อตต่างๆนะคะ ก็ยังอยู่ที่เดิมนะคะ ไม่มีการไขไม่มีการงัดแงะ คานด้านหน้าไม่บิดไม่เบี้ยว ไม่คดไม่งอนะคะ แบตเตอรี่เอ่ยนะคะ อะไรต่างๆนะคะ ก็ยังอยู่ที่เดิมนะคะ ไม่มีการไขไม่มีการงัดแงะใดๆทั้งสิ้น ฝากระโปรงหน้านะคะ ฝาแท้เดิมโรงงานแน่นอนนะคะ ป้ายมอกชัดเจนนะคะ โลโก้โตโยต้าชัดเจนนะคะ ประทับอยู่เลยนะคะพลอยใสอาจจะไม่ได้ อธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องเครื่องยนต์สักเท่าไหร่นะคะ แต่เชื่อว่าถ้าแพลนกล้องไปเนี่ย คนที่ดูรถเป็นนะคะ มองแวบเดียวก็จะรู้เลยนะคะ นี่เลยประมาณนี้นะคะ ก็ใครที่สนใจนะคะ Vios น้องคันนี้ราคา สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ สี่พัน เบาๆนะคะ ถึง ห้าพัน ก็ยังเบาอยู่นะคะ รายได้ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไปนะคะ ก็สามารถเช่าซื้อได้แถมผ่อนนานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดไปเลยนะคะ ได้รถไว้ใช้งานด้วยไม่ต้องขับตากแดดตากฝนนะคะ แอร์เย็นๆนะคะ มีรถเป็นของตัวเองมันชื่นใจนะคะ โอเคนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยถ้าหากพี่ๆท่านไหนสนใจก็ติดต่อเข้ามาหาพลอยใสได้เลย ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า หก สี่ ศูนย์ หก ห้า เดี๋ยวพลอยใสจะดูแลให้เองนะคะ ติดตรงไหนสามารถนำปัญหาเข้ามาคุยกันได้นะคะ แก้ไขกันได้เดี๋ยวช่วยดันให้เต็มที่เลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ